สวย
สมัยนี้ของเล่นมักจะมีหน้าตาแปลกๆออกแบบพัฒนา ในขณะเดียวกันวิธีการเล่นก็ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆนะคะ ของเล่นบางชนิดดูแล้วไม่ค่อยจะเหมาะกับเด็ก อาจจะเป็นอันตรายทั้งต่อตัวเด็กเองและสิ่งแวดล้อมด้วย วันนี้ทุ่งแสงตะวันก็เลยจะพาไปรู้จักกับของเล่นที่เรียบง่ายของเด็กๆบ้านวังน้ำมอกอำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคายค่ะ เด็กๆที่นั่นทำของเล่นขึ้นเองจากวัสดุธรรมชาติ ผสมผสานกับความคิดและจินตนาการค่ะ หมู่บ้านวังน้ำมอกอยู่ในเขตอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายค่ะ
บ้านของย่า
อืม
เป็นหมู่บ้านกลางดอยที่ดำเนินชีวิตเรียบง่าย
ที่ถูกไล่ออกใช่ไหม
ใกล้ชิดธรรมชาติ รวมทั้งของเล่นของเด็กๆด้วยค่ะ ที่เห็นอยู่เรียกว่าเกมไม้กระดกค่ะ ที่มาของชื่อไม้กระดก ก็คือต้องกระดกไม้ให้ข้ามไปยังเขตของผู้เล่นอีกฝ่ายหนึ่งถึงจะได้คะแนน ของเล่นชิ้นนี้เรียกว่า ม้าเข้าคอก เป็นของเล่นดั้งเดิมของชาวศรีเชียงใหม่ ความสนุกของม้าเข้าคอก อยู่ที่การพาม้าของตัวเองเข้าคอกให้ครบ ดังชื่อของเล่นนั่นเอง ฟังดูไม่ยาก แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ
อ้าว ขึ้น
เด็กๆบ้านวังน้ำมอกบอกว่าของเล่นนั้นเปลี่ยนไปตามฤดูกาลตาม ห้วยน้ำทอน ที่พักผ่อนยามว่างของเด็กๆบ้านวังน้ำมอกอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย ได้มาเล่นและหาของเล่นที่ซุกซ่อนอยู่
พากันเฮ็ดเขาจะต้องพากันการลบอันนี้เขาจะต้องลบค่อยๆตัวอย่าลบแห้ง ถ้าลบแห้งก็ไปมันก็บ่ได้
ลานหินแห่งนี้มีขุมทรัพย์ของเด็กๆ เป็นของเล่นที่มาพร้อมกับสายน้ำ
มันเป็นตัวผู้ตัวผู้
หนึ่ง เด็กชายณัฐพงศ์สิริพล ผู้ค้นพบความสนุกนี้ค่ะ
ถ้ามันมีดอกหรือว่ามันบ่แก่หรือว่าถ้ามันผมสั้นคือกันนี่เราก็สามารถมาเฮ็ดเป็นตุ๊กตาตัวผู้ได้ถ้าว่าถ้ามันดอกถ้าอันรากมันยาวนี่เราก็สิจะสามารถมาเฮ็ดตุ๊กตาตัวแม่ได้นี่แหม
ใช่แล้วค่ะ ทำตุ๊กตาจากต้นหญ้า แล้วหนึ่งใช้หญ้าอะไรคะ
หญ้าหังกาอันเบิ่งต่างจากกันหญ้าอันอื่นก็คืออันดอกมันเพราะว่าดอกมันหญ้าอื่นนี่บางหญ้านี่ก็สิจะดอกบ่อนคือจั่งหญ้าหังกาแต่หญ้าหังกาดอกมันสิเป็นจั่งซี้หญ้าหังกานี่มันสิอันอันใบมันสิอันยาวแบบจั่งซี้มันสิน้อยแล้วมันก็สิจะบ่ใหญ่มันยาวแล้วมันก็สิจะอันบ่มีต้นหุ้มขึ้นมันสิแยกออกแหม
ใช้ได้ทุกต้นเลยไหมคะ
ใส่หญ้าที่อันมันบ่แก่เกินไปอันเราก็เบิ่งแค่อันแค่กับมันดอกกับต้นมันถ้าสมมุติมันแก่มันก็สิจะมีดอกขึ้นแล้วมันก็สิจะแห้งถ้าสมมุติอันมีดอกจั่งซี้นี่มันสิรากสั้นแล้วมันสิเฮ็ดบ่ได้ถ้าอันสมมุติอันบ่มีดอกเนี่ยอันบ่มีดอกแบบอันนี้นะมันสิเฮ็ดได้แต่ว่าต้องให้มันต้นอ่อน
หนึ่งบอกว่ารากของหญ้ารังกาทำตุ๊กตาได้สวยกว่าหญ้าชนิดอื่น เพราะว่ารากเส้นเล็กและก็มีหลายสีค่ะ หญ้ารังกามีอีกชื่อหนึ่งว่าต้นกกทราย พบง่ายตามคูน้ำและที่น้ำท่วมขัง ใบเรียวยาว ปลายแหลม ออกดอกสีเหลืองทองเป็นช่อ คล้ายกับคันร่ม
ละให้ฉันผมขนาดป่านนั้นนะบนมันคิดไว้แล้วว่า
ตุ๊กตารากหญ้าเพื่อนเล่นไม่รู้เบื่อของเด็กๆ จะเล่นให้สนุกต้องผสมจินตนาการลงไปด้วยค่ะ
มันอันนี้มันสิเป็นรากหญ้าของมันนี่มันสิเป็นผมส่วนอันนี้มันสิเป็นโตเป็นแบบขาลงมานี่แหมส่วนนี้สิเป็นหมากของมันมันก็สิจะมีสีแดงสีดำสีขาวถ้าสมมุติเราหักหญ้าหังกาอันใดมันมีสีขาวหลายมันก็สิจะบ่งามเพราะว่าผมอันสีขาวๆนี่มันก็คือจั่งที่ว่าเป็นผมผู้เฒ่าแล้วมันบ่งามมันเป็นสีขาวถ้าผมแบบสีแดงสีดำนี่มันสิงาม
เขาเบิ่งเนี่ยตัวนี้กู หนังเนี่ยอย่างนี้
เขาพากันปะ
มามาฆ่ากัน
มันสิมีอันแค่ต้นเดียวมันสิบ่มีหลายสูอันนี้ก็เลยต้องให้ตัวนี้เป็นตัวน้องได้ถ้าตัวน้องมันเนี่ยอันนี้มันก็ที่จะน้อยแต่ว่าอืมแต่ว่าถ้าตัวเอื้อนนี่อันนี้มันสิใหญ่นี่ก็สิจะเป็นตัวผู้ชายได้แต่เราตัดผมหมองนี่มันออกนี่แหม
ไป
อันนี้เป็นตัวอ้ายมัน โว้ย คือว่าว่า <laughs> ได้นะเห็ดจังมือเด้
เด็กๆถ่ายทอดจินตนาการที่ซุกซ่อนอยู่ แต่งเติมตุ๊กตาต้นหญ้าให้มีชีวิตชีวา ลองสังเกตดูนะคะ
เขาก็คิดซื้อเอาว่าเขาจะเป็นไผแล้วก็มาบอกกันนี่แหมตุ๊กตาใบตองแล้วก็ตุ๊กตาหักหญ้าแล้วการเอาเขาโพดนะแม่ที่เขาเปล่าเขาโพดไม่ให้เป็นผมมันแต่ว่าส่วนใหญ่เขาสิเล่นตุ๊กตาใบตองเอานะ
ตุ๊กตาใบตองเป็นของเล่นที่เด็กๆบ้านวังน้ำมอก
จำไปหาไม้ไป
คิดทำเล่นได้ทุกเมื่อยามว่าง ต้องใช้อุปกรณ์หลายอย่างค่ะ
มะพร้าวไม่เห็น
แต้ว เด็กหญิงพิสมัยแสงมณีกับเพื่อนๆ ช่วยกันรวบรวมอยู่
เบียร์พอละ
ขอเวลาสักครู่นะคะ เดี๋ยวค่อยมาพบกับหน้าตาของตุ๊กตาใบตอง และตุ๊กตารากหญ้า
สาดมาปูนี่เบียร์ เนี่ย อ่ะเอามาเรือมกันไว้
การทำตุ๊กตาใบตอง อย่างแรกที่ต้องมีก็คือแท่งไม้ค่ะ ใช้ทำเป็นตัวตุ๊กตา
มีด มีด
เตรียมใบตองหรือใบกล้วย แม้จะเป็นของเล่นที่ทำเล่นได้โดยไม่เลือกเวลาฤดูกาล แต่แต้วบอกว่าช่วงหน้าฝนนี่ล่ะค่ะ สนุกสุด เพราะว่ามีดอกไม้ดอกหญ้าหลายสีให้เลือกเก็บมาตกแต่งตุ๊กตา
นางเฮ็ดผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
จอมเด้ เอื้อยเฮ็ดทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย ตุ๊กตาใบกล้วยเนี่ยเริ่มเล่นมาตั้งแต่รุ่นแม่พวกหนูแล้วก็จนมาหาพวกหนู รุ่นเอื้อยสอน บ่แม่นเห็นเพิ่นเล่นบัดนี้อยากเล่นกับเพิ่นเพิ่นก็เลย ตอนแรกเพิ่นก็เลยเพิ่นเฮ็ดให้ บัดนี้ต่อมาเพิ่นบอกว่าให้เฮ็ดเอาแล้วก็เลยเบิ่งเพิ่นแล้วก็เฮ็ดตามเพิ่นตอนแรกก็บ่งามดอกเฮ็ดต่อมาก็งามเอง
ของหนูก็เล่นมาตั้งแต่ ป. หนึ่งจ้ะ แล้วก็ เห็นรุ่น รุ่นเอื้อยเล่นแล้วก็เล่นตามเพิ่น บ่ได้สอนจ้ะ เห็น เห็นเพิ่นเล่นแล้วก็ เฮ็ดไปตามเพิ่นซื่อซื่อ
ตุ๊กตาใบตองของเล่นที่นำเด็กๆมาใกล้ชิดธรรมชาติ ฝึกคิดฝึกทำอย่างอิสระ
เริ่มแรกเราก็เฮ็ดบ่งามแม่นบ่ล่ะ เราก็เฮ็ดทรงผมจั่งซั้นเฮ็ดทรงผมจั่งซี้ก็บ่งาม ก็เฮ็ดมาเรื่อยเรื่อยเล่นจน เล่นไปเล่นมาก็เราก็เฮ็ดจนถนัดมือ เฮ็ดคิดว่าทรง
กรรไกรด้วยเบียร์
คิดหาทรงนั้นทรงนี้แล้วก็มาลองเฮ็ดเบิ่งจั่งซี้ แล้วก็มันก็จะงามเอง อาศัยเรื่อง ความคิดของเราว่าเราจะเฮ็ดตุ๊กตาตัวนี้นะ ว่าแบบจะเฮ็ดคือหมู่ดีบ่ เออ ของหมู่เฮ็ดไปแล้วเราจะบ่ซ้ำหมู่ เพราะว่าของเรามันจะบ่งาม เอ้า คือรวมบัดนี้
ตุ๊กตาใบตองมีรูปร่างหน้าตาไม่ซ้ำแบบ แปลเปลี่ยนตามความนึกคิด จึงเป็นเสน่ห์มัดใจให้กลายเป็นเพื่อนเล่นของเด็กๆมาเนิ่นนาน
คิดตามจินตนาการพวกเรานี่ล่ะ พวกเราเบิ่งว่ามันงามพวกเราก็เฮ็ดไป ให้คนหนึ่งบ่ได้เฮ็ดน่ะ ไปนั่งเบิ่งว่าคนนี้งามได้ที่หนึ่งจั่งซี้ ร้องเพลง คนนี้งามแต่งตัวเรียบร้อยอิหยังจั่งซี้ เราเบิ่งจากผม เส้นผมลงมา แล้วก็เบิ่งจากไม้เรียว เนาะเฮ็ดเสื้อคออกหั้นเดะ
ไม่ให้ดอก
บ่ล่ะเนาะ บ่ล่ะเนาะ
เจอ
อันนี้น่ารัก อันนี้ อันนี้คือจั่งหวยเลย อันนี้นี่ แต่งตัวคือจั่งเจ้าหญิงอยู่ในวังเลย ใส่มงกุฎ แล้วก็แต่งใส่สิ้นกระโปรงลามลาม ตัวอื่นเป็นพระสนม อันนี้ อันนี้ อันนี้เป็นนักมวยคอยปกป้ององค์หญิง แล้วก็อันนี้ซามูไรคอยปกป้องพระสนม อันนี้ อันนี้พระสนม คนที่หนึ่ง คนที่สอง คนที่สาม อันนี้เป็นคนปกป้องพระสนม
เข้าหน้าน้ำ ห้วยน้ำทอน ห้วยน้ำกลางหมู่บ้านวังน้ำมอก จะเต็มไปด้วยความสนุกและเสียงหัวเราะ เป็นดังเวทีแห่งจินตนาการค่ะ
มันจะนี่จัง
ฉันให้ชีวิตเธอ เธอให้ชีวิตฉัน
เอาพระเอกตัวนี้พระเอก
เธอทำให้ฉันฝัน
ไม่งั้นฉัน ไม่งั้นฉันจะตำไปเลยนะคะ
ฉันทำให้เธอก้าวเดิน เธอทำให้ฉันเพลิดเพลิ
นี่
น
ไอตัวนี้แกใช้กันนะ
เพลินไป ในเรื่องราว
ตมาองค์ชายก็ตามหานางเอก
ฉันทำให้เธอพูดจา
บ้านแห่งหนึ่งตายพูดอะไรก็ไม่รู้
เธอทำให้ฉันต้องนิ่งฟัง
ไม่ดูเหรอ ไป ตลาดนะ
เธอทำให้ฉันมีหวัง บางครั้งเธอก็เงียบไป ทำให้ฉัน ต้องปลุกเธอ
เอีย
เธอคือตุ๊กตา ตุ๊กตา ตุ๊กตา เธอคือตุ๊กตา ตุ๊กตา ตุ๊กตา มีชีวิตชีวา ตุ๊กตา ตุ๊กตาคือเธอ เราคือตุ๊กตา ตุ๊กตา ตุ๊กตา มีชีวิตชีวา ตุ๊กตา
มีของเล่นมากมายที่แฝงตัวอยู่ในธรรมชาติ รอคอยการค้นพบจากเด็กๆ ตุ๊กตาใบตอง ตุ๊กตารากหญ้า เหมือนกับของเล่นจากธรรมชาติทั่วไป ที่ต้องใช้จินตนาการในการค้นหา ในการมอง และเล่น และจะพบความพิเศษที่ซุกซ่อนอยู่ภายใน เราได้เห็นตุ๊กตาฝีมือของแต้วและของหนึ่ง น้องหนึ่งบอกว่าตุ๊กตารากหญ้าเนี่ยไม่ได้ทำตลอดทั้งปีนะคะ เฉพาะฤดูฝน เพราะว่าหญ้าเนี่ยจะแตกหน่อแตกใบนำรากเนี่ยมาใช้ทำของเล่นได้ ฤดูกาลอื่นๆก็จะเปลี่ยนไปอย่างเช่นช่วงหน้าก็จะเป็นตุ๊กตาจากใบกล้วยเป็นต้นค่ะ เด็กๆมีของเล่นที่เปลี่ยนตามฤดูกาลในขณะเดียวกันก็พัฒนาตามช่วงวัยของเด็กๆไปด้วยนะคะ เราจะเห็นของเล่นของเด็กๆที่สอดคล้องกับธรรมชาติของขวัญจากฤดูกาลที่มอบให้เสมอค่ะ
ขบวนการคุณสะอาด
ในโลกของเราไม่ได้มีอยู่แค่บนบกเท่านั้นนะคะ วันนี้คุณสะอาดพามาเที่ยวทะเลค่ะ สงสัยจะมีเรื่องอะไรเด็ดๆเกี่ยวกับทะเลมาเล่าให้เราฟังแน่ๆ ตามคุณสะอาดไปด้วยกันนะคะ
อืมเฮ้ยสดชื่นดีจังเลย เพื่อนๆครับ การอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิต ย่อมมีทั้งการช่วยเหลือ แบ่งปัน เอารัดเอาเปรียบ วันนี้คุณสะอาดจะพามาเที่ยวทะเล เพื่อที่ให้เพื่อนๆได้ไปดูว่า สัตว์โลกใต้น้ำอ่ะเขามีการอยู่ร่วมกันอย่างช่วยเหลือเจือจุนกันอย่างไรบ้างดำลงไปใต้น้ำกับคุณสะอาดกันเลยนะครับ คำโบราณว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า เพื่อนๆว่าจริงไหมครับ ในโลกอันซับซ้อนของสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลก็เช่นเดียวกันนะครับ อยู่ตัวคนเดียวแล้วอาจจะอดตายก็ได้ ก็เลยมีสิ่งมีชีวิตหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องอยู่ด้วยกันอย่างพึ่งพาอาศัยกันนะครับ นี่ไง ดูนี่เป็นตัวอย่างสิครับ เจ้าปลาการ์ตูนเนี่ยเขาต้องอยู่คู่กันกับดอกไม้ทะเลชั่วชีวิต เพราะว่าปลาการ์ตูนน่ะเขาว่ายน้ำไม่ค่อยเร็ว เขาก็เลยมาขออาศัยอยู่กับดอกไม้ทะเล ก็หนวดของเจ้าดอกไม้ทะเลเนี่ยนะ มันมีพิษทุกๆเส้นเลย ใครหลงเข้ามาแล้วก็มีสิทธิ์โดนพิษทุกรายเลยล่ะ แต่กับเจ้าปลาการ์ตูนเนี่ยไม่เป็นอะไรหรอก เพราะว่าเป็นเพื่อนกันยังไงล่ะ ก็เลยกลายเป็นบ้านอันอบอุ่นของเหล่าปลาการ์ตูนทั้งหลาย แล้วเจ้าปลาการ์ตูนเนี่ยก็ตอบแทนด้วยการทำความสะอาดบ้านช่องให้ บางครั้งก็ล่อปลาเล็กๆมาเป็นเหยื่อให้กับดอกไม้ทะเลด้วยนะครับ คู่นี้ก็เหมือนกันนะครับ ที่เป็นปลานั่นน่ะ คือเจ้าปลาบู่ครับ และที่ผุผุโผล่โผล่ก็คือเจ้ากุ้งยังไงล่ะครับ เจ้ากุ้งเนี่ยสายตาเขามันไม่ค่อยจะดีหลบหลีกศัตรูก็ไม่เก่ง เลยมาขออยู่บ้านเดียวกับปลาบู่ โดยช่วยทำความสะอาดแล้วก็ปัดกวาดเช็ดถูบ้านให้ ดูสิครับเนี่ย เจ้ากุ้งอ่ะเอาหนวดแตะไว้ที่ตัวปลาบู่อยู่ตลอดเวลาเลย ส่วนเจ้าปลาบู่เนี่ยนะทำหน้าที่เข้าเวรยามพอเห็นอะไรที่มันไม่เข้าท่าหรือว่าผิดปกติก็จะส่งสัญญาณบอกให้เจ้ากุ้งอ่ะรู้ตัว และแล้วทั้งกุ้งทั้งปลาก็จะหลบเข้าไปอยู่ในรูนี้ด้วยกัน การอยู่กันแบบพึ่งพาก็ดีอย่างนี้แหละนะครับ แต่ว่าการเอาเปรียบใครน่ะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ไม่ควรกระทำเลยนะครับ วันนี้เวลาหมดจำต้องหมดเวลา ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย บริษัท ปิโตรเคมีแห่งชาติ จำกัด มหาชน